นี่แหละแนวสิแกงใส่
เห็ดเห็ดหยังเห็ดขอนบ่นี่
เห็ดขอนขาว
เอานี่เมนูแรกครับมื้อนี้ก็สิอยู่ประมาณสองเมนู
แกงเห็ดปาด ปาดกันซื้อก็เฮาก็บ่ใส่หมดตัวไผรุ่นคันมันหลายอันนี้มันซื้อเป็นกำ
นี่ของเคียงครับ พวกเขาเจ้าที่ซ่อมได้ก็เติมหนึงนี่เด้ผักหวาน
นี่ปลาดุกมันบ่สุกง่ายปานใดเด้
กำลังเริ่ม หอมห่วยๆอยู่
มันบ่คือปลาเข็ง
โอ้โอเคบัดนี้ โอ้
ผักหวานขาดแต่ไข่มดแดงเด้อ
มีสมงัวพอน้อยซอยเดิมแล้วก็แจ่วแกงเห็ดใส่ผักหวานหรือว่าแกงผักหวานใส่เห็ด
จ้าหวัดดีจ้าพายของเขาสิไปวัดจ้า มาเด้อพี่น้อง แฟนคลับสมองสุวรรณล่ะไปถวาย ห้องน้ำอยู่วัดบ้านดงน้อยนำกันจ้ามื้อนี้ มาเด้อคุณนิโค แฟนคลับที่เพิ่นมาต่อยอดต่อหยังนำนั่นล่ะยกมือใส่หัวถวายนำกันเด้อจ้ามื้อนี้
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีซี่สมองสวรรค์ครับเดี๋ยวตอนเช้าเมตู่สิไป วัดไปทำบุญไป
เดี๋ยวอั่น พญรุ่นก็สินำคนไปแม่ตู้ได้อั่นแนวอยู่แนวกินไปโฮมเพิ่นอยู่วัดก่อนจ้ะ
นี่ แมน ไปเดี๋ยวพี่รุ่นไปน้ำกรดเด้อไปไปก่อนเถอะ
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ฮอดไปแล้วพี่น้อง มาพอ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พอตันพอดีมันกำลัง ทำพิธี
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เด้อพี่น้อง มาทำบุญนำกัน เอฟซีสมองสุบอนแล้วครับ
อามิ
มาเด้อพี่น้องรับศีลรับพร ตอนช่วงเช้าๆช่วงมื้อนี้เพิ่นสิถวายห้องน้ำครับ
มุสาวาทาเวรมณ
พี่น้องบ้านีเฮาก็มาหลายผู้หลายคนครับ
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ถือว่ามาหลายครับมื้อนี้
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ยันติ สีเรนะโภคสัมปทา สีเรนะนิพุติยันติมาสรังวิโสทะเย
สาธุ
อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะ อิติปิโสภะคะวะอะระหัง สัมพุทโธ วิชาจารณสันวันตุเตภวตุสัพ ครังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสัง นุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต
ครับ เข้ามาเด้อพี่น้องที่สมองสุบอนแล้วครับได้เวลา ทำพิธีถวายห้องน้ำครับ ที่พี่น้องบ้านเฮาบ่ว่าที่อยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ไทยอยู่นอกก็ดี ที่มาร่วมสร้างห้องน้ำนำกัน เอาเด้อพี่น้อง วัยรุ่นเป็นตัวแทน จับสายเส้นด้ายสายสิญจน์เพื่อว่าถวายห้องน้ำ เอาพี่น้อง อันนี้มันมีตู้ทางครับ ปวดขาว่าไม่ตู้ ทางที่เห็นแต่แม่น้อยกับยายจอม ทางนี้พี่น้องบ้านเฮา
ธุ อนุโมทามิ
สาธุนำกันเด้อครับ เอฟ ซี สมองสุบอนแล้วครับ อนุโมทามิสาธุเอา เสร็จพิธีทางสงฆ์แล้วครับ ไปเดี๋ยวไปรุ่นผ้าผีพระน้องไปเบิ่งห้องน้ำ เฮ้ย หลานสาวไปดีนอนหลานสาวเมลี่ครับ มาวัดน้ำยายเพิ่น ได้ไปยิกหลานเพิ่นเลยไม่ตัว เห็นคือพ่อน้องมะลิเด้อคักอยู่เพิ่น เอา เออพี่น้องรับน้ำมนต์นำกัน พระอาจารย์เพิ่นมา ติดน้ำมนต์ครับให้ใส่ห้องน้ำให้เป็นสิริมงคล เป็นพระครูอยู่บ้านศาลาเฮาครับนี่ โอ้งามงาม สาธุ
น้ำห้องน้ำ วี ไอ พี
ครับ อันนี้แหละพี่น้อง เอฟ ซี สมองสุบอนที่เพิ่น เรียกว่าพี่น้องบ้านไกลบ้านไกลบ้านไทยบ้านลาวที่ว่าสิในประเทศต่างประเทศหลายๆประเทศที่เขามาร่วมสร้าง ห้องน้ำ อยู่ในวัดครับนี่ สิบสี่ห้องครับ สิบสี่ห้อง โซนนี้จะเป็นโซนของผู้หญิงครับเดี๋ยวต้นหน้าเดี๋ยวไปรุ่นภาพพี่น้องเบิ่งไกลก่อน นี่ครับ ประมาณนี้แหละครับนี่ พุ่นละฮอดพุ่นเป็นของของผู้หญิง ทางพุ่น เดี๋ยวไปเบิ่งห้องของ ทางผู้ชายครับอันนี้ อันนี้เป็นห้องของผู้ชายนี่ทางผู้ชายทางนี้ครับนี่ โอ้คักอยู่ห้อง วี ไอ พี เพิ่นว่าพระครูเพิ่นว่า มีห้อง ห้องน้ำระดับ วี ไอ พี ข้างนี้ครับนี่นะครับบ่อนล้างไม้ล้างมืออันนี้ก็ใบไม้เนาะก็สิเริ่มเปิดครับมื้อนี้เปิดเป็นมื้อแรก เพิ่นว่าสิถวาย ในห้อง อันนี้ก็มีใบไม้หล่นอยู่ครับเพราะว่าเพิ่นบ่ทันได้ใช้มันก็เริ่มมื้อแรกนี่ถือว่าเป็น เดี๋ยวไปเบิ่งในห้องน้ำบัดนี้เฮา โอ้พี่น้องกำลังมาใจจดใจจ่อครับกับห้องน้ำมาเบิ่งห้องน้ำพี่น้องเอ้ยโอ้ยอลังการงานสร้างถือว่าสุดยอดครับ การร่วมไม้ร่วมมือของพี่น้องบ้านเฮาว่าสิอยู่ไสก็ดีเพิ่นมาซอย ซอยทำบุญซอยสร้างคนละเล็กละน้อยก็ในที่สุดก็แล้วล่ะครับ ยาวโอ้สุดยอดสุดยอด โอ้พี่น้องเอ้ยคักคัก
ส่งให้หมู่เพิ่นทำบุญนี่แหม
แม่น
จ้าพี่น้องไอ้จ้ารอเขาเบิ่งห้องน้ำพี่น้อง
เออแล้วไม่
<laughs> หลวงพ่อใหญ่บ่ทันได้เปิดให้ไผเบิ่งพุ่นน่ะ
โอ้เพราะว่ามื้อนี้เป็นเปิดมื้อแรกครับ
รอลุ้นนำกันว่า
ก็สิถวายอัน
แม่น
ห้องน้ำเรียบร้อย
ถวายแล้วสิเบิ่งว่าห้องน้ำเป็นไดเพิ่นล็อกไว้หมดเดี๋ยวเพิ่นสิเปิดให้เบิ่ง
โอ้ล็อกไว้เบิดเพราะว่าท่านได้เวลาเด้
<laughs> บ่ทันรู้ว่าเป็นจั่งใดเดี๋ยวมื้อนี้เพิ่นถวายเรียบร้อยแล้วล่ะเดี๋ยวเพิ่นก็เปิดให้
อืม อืม ให้ใส่เนาะ
แม่นเดี๋ยวเพิ่นก็เปิดให้ใช้
แดดลมลมตก คือฝนสิตกเลยพี่น้องเบิ่งทรงอากาศก็สิต่างๆอยู่แต่ว่า มันมีแต่ว่าฝนตกพอพอปอกแปกปอกแปกนี่ บรรยากาศ คือยังสิตกอยู่เรื่อยฝนก็ได้นี่เด็กกล้องยังมีตู้
ของของฝากอันตุ๊ตู่สั่งอัน ของฝากนำอัน เพื่อนอยู่จังหวัดสกลนครแหม
โอ้
เพชรกร เพชรเพชร
เอา
เพชรลากร
โอ้
ศรีสูงส่ง
โอ้
ตำบลห้วยยางอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร
โอ้ โอ้ยสิบ่โอ้ทางเพิ่นเพิ่นมีสวนนั่น
นี่สวน
ผักหวานบ่เปิดบ่ได้ไหมตัวโอ้ยอันกลมปานนั้นยังบ่เห็นเสืออยู่ติสายตา
แม่น ใช่
สายตาสั่นแล้ว
สายตาผู้เฒ่ามันก็เป็นจั่งซี้ล่ะ
อืม
เปิดเบิ่งกันน่ะ ตู่โทรมาบอกอยู่ว่าอั่น
เมื่อมันนั่นพอกินแล้วติว่าติ
สั่งผักหวานนั่น
เราก็แช่เย็นอย่างดีบ่ล่ะศูนย์จุดแปด
นำหมู่
องศา
มาให้เด้อแม่ อั่นแช่ห้องเย็นแช่แข็ง
รถแช่เย็นมาให้
ทางจังหวัดสกลนครเพิ่นมี
ผักหวาน
มีสวนอืม
แต่ว่าก็ไปสักคนนี่มันขาดบ่ได้คือตัวหลักคือแม่นแม่นหวายเด้ ของขึ้นชื่อทางโซนภาคโอ้งามเกินเกิ้น
โอ งามคักเดี๋ยวข้อยสิเอาออกกันุน่ะ
ส มสุมงามงาม
ผม ครับ งามคัก
โอ้สดงามอยู่นี่
มื้อมื้อหนึ่งข่อยไป
ไฟมันจะไม่ตู้
ข่อยไปกำเบิ่งเนาะ ไปถามแม่ค้าเพิ่น้ว่าจักบาทนี่
โอ โอ้งาม
ห้าสิบบาทกำน้อยๆนึงเด้ อันนี้อันนี้
โอ้มันของหากินยากเนาะ
อันนี้เพิ่นเก็บออกจากต้นสดๆนี่
อืม เอาแกงตัวละไม่ตู้
แกงใส่เห็ดอันมีเห็ดอันขอนขาวอยู่หั่นแหมวัยรุ่น
อืม
เห็ดเฟียงบ่มีแกงเห็ดใส่เห็ดขอนขาวนี่ล่ะนี่
เสียบคือเก่าเลยนี่
งามคักเนาะ
ไปไปทางไฟติดเถา
เก็บออกจากต้นสดๆซะได้บุนี่
แม่น
ผู้ใดสนใจก็มีเบอร์โทรเด้อจ้ะ
เห็นหุงบ่เนาะบัดนี้เนาะ
เห็นอยู่
ศูนย์ยังเลยไม่ตู้
ศูนย์เก้าห้า สามหกหนึ่ง หกห้าสี่สองเด้อจ้ะผู้ใดสนใจสั่งเอา
โอ้ แม่นถ้าเที่ยอยากได้ให้พ่อให้แม่ให้พี่ให้น้องกินกะ โทรสั่งแล้วเพิ่นก็สิมาส่งเนาะ
แม่นส่งห้อง
แม่น
แช่แข็งอย่างดีบ่บ่เหี่ยวบ่หยังสดคือเก่า
ยังสดคือเก่าอยู่นี่
สดคือเก่าสดๆเลย เดี๋ยวแม่ตู้สิแกงใส่เห็ด
โอ้
ก็สิแบ่งข้าวเมียให้อั่น
ฮะ
แม่นำ
แม่น
เฮาก็สิแกง แกง
เห็ดพี่น้อง
นี่แหละแนวเกะสิแกงใส่
เห็ดเห็ดหยังเห็ดขอนบ่นี่ฮะ
เห็ดขอนขาว
ขอนขาวติ
ผู้ลางคนเพิ่นก็เอิ้นเห็ดบด
เห็ด
เห็ดบด
อันนี้แม่นอันผักหวาน
แม่นแบ่งแกงเอามันหลายเพิ่นแหมเฮาก็บ่แกงหมดจ้ะ
โอ้ โอ้บ่หวานหลายแล้ว
นี่
มันแม่นน้อยแล้วเนาะฮอดปานนี้ เอานี่เมนูแรกครับมื้อนี้ก็สิอยู่ประมาณสองเมนู แกงสู่กันกินกับมีตู้ สดกินหวานๆเพิ่นว่า
เดี๋ยวเด็ดเด็ดขาออกก่อนไปรุ่น ลางอันเพิ่นก็บ่ทันได้ตัดออก
อืมฟ้าวเนาะ
แม่นเพิ่นฟ้าวอยู่เพิ่น
แม่ค้าก็ได้เพิ่นก็ธรรมดาละ แต่งเอา
โอ้ยแล้วเบิ่ง
แนวมันสิแซ่บ
สะออนแล้วผักอันหวานเพิ่นเนาะเป็นตามันเก็บเนาะ
แม่น คือสิเป็นปลาบ่หึ
แม่นคอยเก็บเป็นสวนแหมไผรุ่น
อืม
เป็นเฮ็ดเป็นสวนผักหวานได้นี่
สวนผักหวาน
ผู้ใดสนใจก็สั่งเอาเด้อจ้ะเบอร์โทรที่แม่ตู่บอกนั่นล่ะ
โอ้คักเลย ตัดตีนเห็ดเถาะ สิแกงใส่สวยเฮา
สะออนผักหวานเศร้าไปใส่ผักหวานเด้ แม่ตู่ล้างตัดขาออกอย่างดีแล้วเด้อจ้ะเห็ดนี่ แกงเห็ดปาด ถาดมันใหญ่หนึ่ง แกงหมดโลดเอาข้าวเมียส่ง
หมดอยู่บ่
พ่อกับแม่ในบ้านนำก็ได้ ปาดกระทะหนึ่งเด้
ห่วยมันสิบ่ได้เติมน้ำอีกที
บ่บ่ได้เติมดอก
จังซั่น เนี่ย เอาผักลงสิบ่เต็มหม้อกวางติ
ตำบักพริกดิบพอบุบๆนี่ล่ะบ่ใส่หลาย
บ่ได้รสชาติความหอมของพริก
พอ หอมพริก ปรุงเลยเด้อบัดนี้น้ำปลาแดกนัวๆทัพพีหนึ่ง อีกจักหน่อยสะเถาะอย่างบ่นัว แต่ว่าแกงผักหวานแซ่บคักได้หวานหวานซะแล้ว
โอ้ยบ่ว่าแล้วมาใหม่ๆเนาะ
มาใหม่ๆสด
เข้ากับเห็ดพอดี
เอาโอ้ย
ฮึ
ช้อนน้อยบ่มีเทผัด เสียดายแท้
มันบ่เป็นหยังดอก
เนี่ยนะ เกลือลงเพราะมันนัว
โอ้ปวดลงดวงเลยไม่ถูก
จักหน่อยก็สิเอาผักหวานลง
เห็ดสุกจักหน่อยกัน
เนี่ยเชียงปรุงว่างั้นเอาลูกโดดลง
โอ้หอมน้ำปลาแดก
ใส่ลูกโดด นี่ได้เวลาเอาผักหวานลงแล้วเด้อ ปาด
โอ้ยสิบ่ได้เติมน้ำซะติ
ปาดคันซื้อก็เฮาก็บ่ใส่หมดตัวเพิ่นรุ่นคันมันหลาย นี่มันสิหยอบลง
โอ้มันสิ
โอ้ย
พูนหม้อซะดอกพูนกระทะซะดอก
คันซื้อนี่บ่น้อยบาทเด้ คันแม่นซื้อเป็นกำ
อืมของมันแพงเนาะ พวกเขาเจ้าสิท่วมได้ก็เติมหนึ่งอยู่เด้ผักหวาน
หลายปีอยู่เด้จั่งได้เก็บเนาะ
อืม
อยากไปเห็นสวนมันเด้เนาะ เป็นผักหวาน
คักปานนี้เพิ่นสิเข้าสวนบ่ล่ะ สิว่าส่ำเข้าสวนทุเรียนเพิ่นติ
<laughs>
เข้าสวนทุเรียนเข้ายากอยู่เดะ
เพิ่นบ่ให้เข้าบ่
จักแล้วเขาย้านเพิ่นบ่ให้เข้าย้านไปไปบายของเพิ่นนี่
ย้านมันห่วงมันหยังไปจั่งซั้นเนาะ
แม่น
เอาละเดี๋ยวไปคนก่อน โอ้ยใส่ผักหวานลงไปซะมา
หอมห่วยๆ
หอมห่วยๆแท้ฮะ
หอมน้ำปลาแดกเด้พี่น้องบ่แม่นหอมอย่างอื่นเดะ
อื้อหือ แซ่บ
เดี๋ยวผักอีตู่ลงตั่ว
เอ้า แซ่บจั่งใดผักอีตู่บ่ทันโรยแม่น
อืม ผักอีตู่บ่ทันลงอยู่ว่าติ
ตู่โรยหอมหอมก่อน โอ้ยแซ่บคักเลยเด้ แกงเห็ดใส่ผักหวาน
ขาดแต่ไข่มดแดงซั่นล่ะพี่น้องเอ้ย
ขาดไข่มดแดงแหมบ่มีไข่มดแดง
เที่ยวหลังเราก็กินไข่มดแดงนำก้นเอาหั่นตั่ว
บ่แล้วก็สิไปหามาแกงใส่อยู่
อืม ทบๆหน่อยนี่ว่าติ
ไข่มดแดง แม่น
ตักไว้ถ้าไปพ่อใหญ่แม่ใหญ่ในบ้านพ่อแม่ในบ้าน
แม่น ตักไปก่อน
อืม ผักหวานใส่นำนี่เถาะ
ผู้เฒ่ามักผักหวานเด้
อืม
มักคักเด้ผักหวานอ่อนๆจั่งซี้
อืม
เอาบัด
คักให้เด้ใส่หลายๆเติบ
เอาบัด
ไปโอเคบัดนี้
ปรุง เทเลย
ใส่ถาดไว้โลด
โอ้ย แกงเห็ดใส่ผักหวานขาดแต่ไข่มดแดงเด้อมื้อนี้
โอ้ เรียบร้อยเรียบปิ้งปลาบัดนี้ ห้ามสุกแล้วปลานี่บ่โดน
ไข่สุกแล้ว ปิ้งปลาดุกมันบ่สุกง่ายปานใดเดะ
กำลังแห้ม หอมห่วยๆอยู่
มันบ่คือปลาเข็ง เข็งสุกง่าย
อืมก็สมควรมันพุ่นละจังสุก เอาอยู่บ่โดนก็ได้กินแล้วครับนี่ ปิ้งปลาข้าวเดียว เรียบร้อยแล้วครับนี่แนวสวยๆเฮา มีสมงัวพ่อน้อยซอยเดิมแล้วก็แก้ว ปลาแดก ปลาสอยของพ่อน้อยคือเก่าแล้วครับนี่ ปิ้งปลาดุกสี่ตัวใหญ่ๆแกงเห็ดใส่ผักหวานหรือว่าแกงผักหวานใส่เห็ด มาเด้อ เอฟ ซี สุหมองสุบอนล่ะครับมากินกับสวยน้ำไผ่รุ่นน้ำเมตู่ ช่วงบรรยากาศเย็นๆพอดี มามาพี่น้องสดน้ำกัน ไปพี่น้องกินของกัน
มาเด้อจ้ะ
เดี๋ยวได้ก่อน
พี่น้อง แฟนคลับซุหม่องซุบ่อนนั่นล่ะ
มามามากินของกัน
เอ้า ฟ้าฮ้องวัยรุ่น นี่เนาะ
สุปน้อยไส้เดิมครับ
มาเด้อพี่น้องเอ้ยเทิงฟ้าก็ฮ้อง ฝนใหม่ฟ้าใหม่ก็ย้านอยู่เด้อ
หาห่อร้อยห้าสิบครับพี่น้อง หรือที่เท่าสาไป วันนี้ก่อนเถอะ โอ้หอมปีนปลาดุก ลูกสาวคนยี่รุ่นกับมานั่งเฝ้าอยู่นี่ โอ้ยเหนื่อยใจใจไว โอ้ยครับ
แกงผักหวานก็แซ่บแซ่บ แม่ตู้ย้านแต่บ่สุก <laughs> จนว่า สีเตอไอ้แฝะเลย
รับจังมั่นใจ โอ้สมพอดีพอดี วัยรุ่นมาสมสมสิพี่น้อง
มันเด้อตุ๊ตู่เอ้ย มากินแกงผักหวานนำแม่เด้อได้ฮอดแล้วเด้อแกงผักหวานฮอดแล้วได้แกงแล้ว
ตุ๊ตัวยันต้านพ่อแม่ไม่ได้กินผักหวานเลย เพิ่นว่า เดี๋ยวสิส่งไปกินสร้างไปกินเด้อพ่อเพิ่นนะ เอาขอบใจหลายๆลูกเอ้ย
เพิ่นมีเพื่อน อยู่สกลนครนะ
อืม
เพื่อนตุ๊ตู่ที่เป็นมีเป็นเจ้าของสวนผักหวาน
วางสุด
อืม
อืม
มันอ่อนๆอยู่เนาะ
หอมดีตัวนี้ตัว
ขาดแต่ไข่มดแดงแล้วฮะ
บอกว่าไหนไม่ตัวเอ้ย มันแซ่บ
คือแกงผักหวานบ่ได้เลยกินปลาก็เป็นตาแซ่บ
ปลาดุกตัวใหญ่ๆมันมัน ฮ้อนฮ้อน ดูเจียวผีผง ไม่ ลูกสาวเงียบเขาเงียบเขา
ผู้ลางคนเป็นแกงใส่ ปลาย่าง
แล้วแต่ผู้มักคือว่า สำหรับมันใส่ ผักหวานโอ้ใส่หยังก็ใส่ไข่มดแดง อ่อนดีเนาะ ส่วนนี้ว่าการอยู่
มันคือสิเป็น แหนงส่องซุบลบอยู่เนาะจะว่าบ่
เอากรรไกรตัดเอาก็ตัดเอาตัวนี้เดี๋ยวเบิ่ง เดี๋ยวก็ขอบคุณ เอฟ ซี ครับขอบคุณพี่น้องมาเนาที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็เรื่องบ่ได้ขอบคุณพี่น้องที่มาร่วมสร้างห้องน้ำนำ ทีมงานอิสานบ้านดงน้อยทั้งพี่ทั้งน้องโอ้บ่ว่าที่อยู่ไสแน่เนาะทั้งกับปลามาจากกรุงเทพกรุงไทยหลายหม่องหลายบอนทั้งเมืองนอกเมืองหน้ามาต่อยกันก็ถือว่าสำเร็จเรียบร้อยแล้วครับห้องน้ำ ยังได้ก็ ขอให้พี่น้องบ้านเฮาจงมีดีมีแห้งเด้อพี่น้อง ร่ำรวยสุขสุขคนครับสวัสดีครับ
จ้า